สารภาพมาเมื่อกี้ใครไม่ได้ไปร่วมงานบ้าง คนแถวหน้านี่มีพิรุธ เมื่อกี้รองเท้าสีอะไร ไม่ใช่รองเท้าที่ ได้มีคนลอกกันบ้านเพื่อน
ดู ดูดูในไลฟ์ นานมากเลยอ่ะ ตรงไหนคือตรงกลางอะ
ไม่ไปเที่ยวกันเหรอวันนี้ไม่ไปเที่ยวกันเหรอ แต่ว่าเดี๋ยวฉันจะไปเที่ยว
ไปไหน
ไม่บอก
ไปนอนมากกว่านะ
ฮะ
ไปนอนมากกว่านะ
ไม่นอนเดี๋ยวนี้เขาเลิกนอนกันแล้ว เล่นจบแล้ว
ไปฟิตเนสกับฟอสสิ
ไม่เอา เฮ้ย วันไหนนะ เจ็ดเดือนหน้าเหรอ
นอนคนเดียวนะปุ๊บ
ไม่จบว่า
ลอยกระทงอย่าไปนอน
ไปลอยกระทง เกษตร ลอยออนไลน์ เขาจัดงานที่ไหนบ้างอะเดี๋ยวนี้
โอ้โห
จัดปกติแล้ว
คลองคลองแสนแสบ
ฮะ จัดบ้านเรา บ้านเราก็จัดนะมีกระมังใบเล็กๆใบหนึ่งใบไม่ได้
ร้อน ร้อน บุ๊กร้อนไหม
อ๋อยังเขียวอยู่ มาแล้ว หมอบอกไม่โซนแค่หักเอง เราไปหาแบบนี้บ้างไหม
ฟอสในโอลิมปิกฟอสเล่นอะไรอ่ะ ฟอสในโอลิมปิกฟอสเล่นอะไรอ่ะ
โอเล่นอะไรอ่ะฟอสฟอส
เดี๋ยว หรือเปล่า อันนี้อ๋อโอเค
ฟอสในโอลิมปิกฟอสเล่นอะไรอ่ะ
อะไร แล้วเติมน้ำมันเหรอ
บุ๊กบุ๊กบุ๊ก
ใครมีของฟอสบ้าง
ไม่ไม่
เอาของฟอสมาเร็วเอาของฟอสมาเร็ว เกิดมาก็ไว้ผมยาว ไม่เคยหัวเกลียน
ฟอสในโอลิมปิกฟอสเล่นอะไรอ่ะ
เป็นโค้ชเป็นโค้ช
บุ๊ก บุ๊กบุ๊กไปเอาไปไปเอาบัตรมาแล้วนะ
โอ้โห ยืมหน่อยได้ไหม อันนี้แกล้งฟอสได้ไหม หรอ อะไรอ่ะ ลูกฟอสเหรอ ฟอส
โค้ดอะไรได้วะ
เดี๋ยวไปเอามาจากไหนอะไปขอแม่เรามาเหรอ เรายังไม่มีเลย
โอ้ยร้อนมากตอนเนี้ย
เราแป๊บนะ
ผู้คุมวิญญาณคุณของวะ พี่ผู้คุมวิญญาณว่ะ พี่ หน้าหลังเลยหน้าหลังเลยผู้คุมวิญญาณหน้าหลังเลยแม่ถ่ายก่อนแม่ จะเป็นไรอ่ะ ฟอสเป็นไร ฟอสเป็นไรอ่ะ ครับผม
ฟอสนิ้วซ้นน่ะเป็นอะไรไม่รู้ โอ้ย ตกใจจริง อะไรอะ
โอ้โหไปมากเลย
เป็นอะไรอะ
หัวเขียวเลยนะ หัวเขียว เขาว่าเขาขอพี่เดชรักษาวงใช่ปะ
ขอดู เพราะว่าขอดู
โอเคตามนี้นะ
ถ้าถ้าถ้าเสียงฉันได้นะ
เดี๋ยวต้องรอจังหวะ
ให้น้องมาแบบ
โอเคพี่เยี่ยม วางแผนอย่างนี้เลยเหรอวะทำงานไปกับเพลินนะ ลูกคนที่เป็นจะได้ไหม
เออว่ะ ฟอสฟอสลูกบอลลี่แฟนจะได้เมื่อไหร่อะ
ถามดิถาม
ฟอสฟอสลูกบอลลี่แฟนจะได้เมื่อไหร่อะยังไม่เห็นเลย
ฟอสฟอสลูกลูกไอโอลิเฟนจะได้เมื่อไหร่อ่ะ
ว่างอะเนาะ
ถามพี่ มันคาใจพี่นะ
ฟอสฟอส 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 เมื่อไหร่ลูกบอลลี่แฟนจะได้อะคะ พี่ตามให้หนูหน่อยหนูอยากได้ลูก หนูจะได้ไป ลูกบอลลี่แฟนด้วย ตามลูกบอลลี่แฟนให้หนูหน่อยค่ะพี่ หนูอยากได้ลูก โบคะ โบ
นางฟ้า ฉันเป็นนางฟ้า
บุ๊ก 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 ลูกบอลลี่แฟน ถ่ายรูปบนเวทีอ่ะถ่ายรูปบนพี่เพลงบนเวทีอะยังไม่ได้เลยนะตามให้หน่อยดิ
หรอ
ลูก
ดีพี่สุดท้าย
อ๋อเขายังไม่ให้เหรอ
เออตามให้หน่อยดิตามให้ได้ปะ
โอ้
ตามให้หน่อยตามให้หน่อย
ต้องรายง งานไปเบื้องบนแล้ว
เอาเลยเอาเลยตามไปหน่อย
อย่าปล่อยกล้วยสองคน
อ๋อไปชม แล้วชนะได้เลยเหรอ สนุกจังเลย
ตั้งตั้งไหนขอขอพี่เด่นให้
โบ๊ะโบ๊ะ
โบ๊ะโบ๊ะขอบุ๊กเป็นเป็นพี่เด่นทั้งสามวิได้ปะ
เป็นพี่เดชสามวิ
ได้ต้องเป็นพี่เดช
ใช่นะ
มองหน้าทำเฉยระวังเป็นลูกเขยแม่แล้วนะ เอาไปอา อามานี่
พี่ลืมเขาลืมของแล้วว่ามีคนอยู่ ตัวอะไรไม่รู้ ไม่เรื่องอะไร บุ๊กไปเรียกฟอนหน่อยบุ๊กบุ๊กบุ๊ก บุ๊กไปเรียกฟอนมาหน่อยบุ๊ก พี่บุ๊กค่ะ พี่บุ๊ก อย่าลืมนะ กูโอเคแล้วบ๊ายบายกลับบ้านดีๆนะ
ได้คุยกับเขาด้วยอ่ะ
Force Book อ่ะ